สวัสดีครับอาเบิ้มสวัสดีครับมาแล้วดอมสวัสดีครับ วันนี้พาเด็กๆมาดูรถนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าแอร์ไม่เย็นนะครับ วันนี้มาบริการนอกสถานที่เหมือนกันนะครับ แอร์ไม่เย็นแล้วก็บริการนอกสถานที่ถึงบ้านเหมือนกันนะครับ คันนี้ลูกค้าแจ้งว่าเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวไม่เย็นนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูครับ มาเบิ้มกับดอมมาดูวิธีการเช็คก่อนนะครับ อันนี้คือหลอดเช็คนะครับ ผมต่อเข้ากับสายคอมแอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ ถ้าคอมทำงานนะครับ ก็แสดงว่า ไฟนี้ต้องโชว์ความเย็นต้องได้นะครับ นะครับอลองดูนะครับ สังเกตนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ลูกค้าเขาแจ้งว่า เดี๋ยวแอร์เย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับ ผมจะให้เด็กๆนะครับ ดูก่อนนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะฮะ เบื้องต้นก่อนสตาร์ทเครื่องนะครับ เราก็เช็คน้ำนะครับ เช็คน้ำโอ้โหครับคันนี้น้ำขาดนะครับ เดี๋ยวผมต้องดูว่าน้ำขาดแล้วน้ำถึงจะแห้งเลยหรือเปล่านะครับ เช็คน้ำน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ ก่อนที่เราสตาร์ทเครื่องนะครับ ก่อนสตาร์ทเครื่องตอนเช้าทุกครั้งนะครับ เช็คน้ำน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ น้ำมันเครื่องได้นะครับ น้ำมันเครื่องได้ แต่น้ำหม้อน้ำมีรอยว่าน้ำหายนะครับอาจจะเบิ่มไปเอาน้ำนั่นมาไปยกถังมาดอมมาดูน้ำตรงหม้อพักน้ำก่อนดอม อันนี้หม้อพักน้ำนะครับ ดอมดูด้วย ว่ามีน้ำหรือเปล่า น้ำหม้อพักก็ขาดนะครับ น้ำขาดหม้อหม้อน้ำนี่ก็ น้ำหายนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะใช้น้ำแค่ไหนนะครับ เหตุผลของแอร์เย็นบ้างไม่เย็นบ้างเนี่ย หม้อน้ำแห้งมีส่วนเยอะนะครับ ยกไหวไหมครับพี่เปิ้ล ยกมา เบื้องต้นนะครับ เราเอาน้ำอะไรเติมก่อนก็ได้นะครับ แล้วให้ลูกค้าเนี่ยไปถ่ายออกแล้วก็เติมน้ำ รักษาอุณหภูมิความร้อนของอีซูซุโดยตรงนะครับ ผมจะดูว่าน้ำเขาเยอะขาดแค่ไหนนะครับ อ่าพี่เปิ้ลพี่ดอมดู ว่าน้ำขาดแค่ไหนถ้าน้ำแห้งเนี่ยทำให้แอร์ไม่เย็นได้นะครับ เพราะเมื่อน้ำร้อนมันก็จะระบายแผงหม้อน้ำไม่แผงแอร์ไม่ได้นะครับ โอ้ขาดเยอะครับ ลูกค้าไม่ได้เช็คเลยครับสตาร์ทเครื่องอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ดูน้ำเลย หม้อน้ำแห้งครับ สรุปได้เลยครับคันนี้แอร์เย็นบ้างไม่เย็นบ้างครับ เกิดจากหม้อน้ำแห้งนะครับ ลูกค้าไม่ได้เช็คหม้อน้ำ นี่ผมเติมน้ำมาประมาณห้าลิตรนะครับเนี่ยถังเนี้ยได้อยู่นะครับห้าลิตรอ่ะ แล้ว ยังไม่เต็มเลยครับเนี่ย เนี่ยครับ ยังไม่เต็มเลยครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าเช็คว่าน้ำมันหายไปไหนนะครับ ยังไม่เต็มเลย เนี่ยสาเหตุนะครับบางทีเราไม่รู้นะครับลูกค้าไม่รู้ว่าหม้อน้ำตัวเองแห้งนะครับ วิ่งไปนี่โอกาสเครื่องน็อกได้มีนะครับ อาการอย่างนี้นะครับความร้อนไม่ขึ้นนะครับหม้อน้ำแห้งอย่างเงี้ยเพราะว่า มันไม่เหมือนวาล์วน้ำตันนะครับ น้ำแห้งนี่ความร้อนไม่ขึ้นมันจะมีเป็นเป็นแค่ไอนะครับ ไอตัวจับความร้อนเนี่ยมันต้องมีน้ำแช่ไว้ถ้าเกิดความร้อนจะขึ้นนะครับมันต้องมีมันต้องมีไอตัวจับความร้อนนี่ต้องโดนน้ำนะครับอันนี้มันโดนแต่ไอไอร้อนนะครับความร้อนเลยไม่ขึ้นลูกค้าก็สังเกตว่าแค่ความร้อนไม่ขึ้นแต่ไม่รู้ว่าน้ำหม้อน้ำแห้งนะครับความร้อนไม่ขึ้นความร้อนไม่ขึ้น ผมบอกเลยนะครับว่ารถทุกคันนะครับควรจะเช็ค น้ำน้ำมันเครื่องนะครับก่อนสตาร์ทตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเติมไม่พอนะครับเดี๋ยวผมหยิบมาถังแล้วไม่พอเอาเบิ้มเดี๋ยวไปเติมน้ำอีกครับเอามาแค่ครึ่งถังพอ ไปเอามาอีกครึ่งถัง ไปเปิดน้ำอีกครึ่งถังนะเปิดมาให้เต็มครึ่งถัง หม้อพักน้ำก็ขาดนะครับ แล้วรถคันนี้นะครับมีรอยหนูเดินนะครับเนี่ย รถใช้น้อยครับมีรอยหนูเดินต้องระวังนะครับเรื่องหนูกัดสายไฟนะครับ ด่วนเลยครับเบิ้มครับขอน้ำด่วนเลย เดี๋ยวจะดูว่าน้ำมันหายทางไหนครับ บางทีหม้อน้ำนะครับอายุการใช้งานนานก็เสื่อมคุณภาพได้นะครับหม้อน้ำต้องระวังนะครับ เปิดวางไว้เลยที่ลูกไม่ยกยกวางล่างเลย บอกให้วางล่างเลยไงวางล่างเลยอ่าวางไว้ วางวางแล้วเปิดไว้ หม้อน้ำแห้งนะครับขาดกันเยอะเลย วันนี้ให้เด็กๆเรียนรู้นะครับว่าก่อนสตาร์ทเครื่องเนี่ยเด็กๆก็อีกหน่อยก็อนาคตก็ต้องมีรถเป็นของตัวเองครับก็ต้องเช็คว่าเช้าเนี่ยครับเบิ่มเบิ่มดอมดอมเช้านี่ก่อนสตาร์ทเครื่องนะครับเราต้องทำอะไรเช็คน้ำหม้อน้ำนะครับแล้วก็เช็คน้ำมันเครื่องนะครับ อีกหน่อยเขาก็ต้องเรียนรู้นะครับก็ได้ดูแลรักษารถตัวเองได้นะครับ วันนี้ผมเติมไปตั้งเยอะครับน้ำยังไม่มียังไม่ยังไม่เต็มเลยครับ น้ำขาดเยอะ เดี๋ยวให้ลูกค้าเช็คนะครับว่าน้ำมันหายไปไหนนะครับ โอ้โหรถน้ำแห้งครับ อันตรายมากครับ รถน้ำแห้ง ลูกค้าแจ้งว่า แอร์ไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวไม่เย็นเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าลูกค้าปีนี้เคยได้เปิดหม้อน้ำดูบ้างหรือเปล่านะครับ
ยังหว
เดี๋ยวเติมใส่หม้อพักน้ำสักหน่อยนึงก่อนนะครับ เอาเพิ่มไปเติมน้ำใส่ไปครึ่งนึงวางไว้แล้วก็เปิดน้ำมานะครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถดูก่อนนะครับว่าน้ำยุบหายหรือเปล่านะครับ น้ำไม่ยุบหายนะครับยังคาอยู่นะครับ ตอนนี้แอร์ทำงานระบบไฟหลอดนะครับหลอดติดอยู่นะครับแอร์คอมแอร์ทำงานนะครับ น้ำยาขาดเดี๋ยวเติมน้ำยาเพิ่มให้ลูกค้านะครับ มาดูใกล้ๆนะครับหม้อน้ำนะครับ อันนี้หม้อพักน้ำอยู่นี่นะครับอย่าลืมนะครับดูแลกันด้วย หม้อพักน้ำต้องมีอยู่ประมาณนี้นะครับมีตำแหน่งเขาอยู่นะครับหม้อพักน้ำ ยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าเนี่ย เปลี่ยนเป็นหม้อน้ำรักษาอุณหภูมิหม้อน้ำของอีซูซุของเขานะครับตอนนี้คือต้องแก้ไขไม่ว่าจะเป็นน้ำอะไรก็ได้นะครับ เติมไปก่อนนะครับเพื่อให้เกิดไม่ให้เกิดการเสียหายต่อเครื่องยนต์นะครับ สรุปนะครับคันนี้แอร์ไม่เย็นเกิดจากหม้อน้ำแห้งนะครับ นะครับยังไงก็เดี๋ยวผมจะเช็คระบบไฟทีนึงครับ แอร์ทำงานปกติระบบไฟมาปกตินะครับอ่าเบิ้มกับดอมสวัสดีครับที่สวยกันแล้ว เบิ้มดอมมาสวัสดีครับโอเคขอจบรายงานแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเรื่องแอร์ไม่เย็นนะครับสวัสดีครับ